เออเดี๋ยวเข้าออฟฟิศช้าหน่อยนะ ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเลยอะไรก็พังแล็ปท็อปก็พัง ฮัลโหล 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 เอ้า พังอีกแล้ว
หนูวันนี้มาซ่อมอะไรลูก
มาซ่อมแล็ปท็อปเจ๊ เปิดก็ไม่ติด โทรศัพท์ก็เสีย
ขอเจ๊ดูแป๊บนึงนะโห พังขนาดเนี้ยไม่ต้องซ่อมแล้ว
อ้าว แล้วทำงานไงอ่ะ
เดี๋ยวเจ๊ดูดวงให้ เลือกมา5 ใบ จากการ์ดที่หนูหยิบมา หนูจะต้องใส่รองเท้า5 สี ภายใน5 วัน แล้วดวงหนูจะดีขึ้น
รองเท้าอะไรเหรอคะ
หลับตาลงสิ รองเท้าทั้ง5 คู่นี้ เจ้าจะต้องใส่ตามฤกษ์สีมงคลของแต่ละวัน หลังจากนั้นดวงของเจ้าจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
นุ่มสบายมากค่ะ เฮ้ย อ้าว ฮัลโหลอุ้ย เสียงมาแล้ว เฮ้ย แล็ปท็อปใช้ได้แล้วด้วยค่ะ ดวงดีจริงด้วยอ่ะแต่วันแรกเลย
รองเท้าแบบนี้ใส่แล้วดวงดี เชื่อเจได้เลย
เฮ้ย ลืมหยิบไปสองคู่ อ้าว เฮ้ย หายไปไหนหมดแล้วอะ